วัสดีครับพี่น้องทางช่องเอดีพีเจ้าป่าครับมาพบกับเอดีพีเจ้าป่าครับคลิปนี้ครับอยู่ที่งาน
ส่วนกุศล ให้ไปถึงแก่ดวงวิญญาณคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา ผู้ที่ก่อตั้งเป็นหัวหน้าหมอลำ
อุปสมบทนะครับพ่อผู้ใหญ่บ้านกับน้องนิโน่นะครับ
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อุทิศส่วนกุศลหาพ่อสงกรานต์นามวงศา
คุณแม่เกี้ยงภูวันคุณแม่ลำเพยแสงแก้ว
นะครับมือบุญใหญ่มือนี้ก็เอาหมอนมาโฮมบุญน้ำ
คุณพ่อสมศักดิ์ศรีแห่งโคตร
นะครับ
โดยการวันนี้มีทั้งสองงานสองประการด้วยกันก็ทั้งงานอุปสมบท
แม่สุภาพหัวก็ว่างหัวก็เลยมานะครับ คนก็เริ่มบางตาแน่แล้วก็เตรียมตัวทะแห่เอามันพูดอะไรล่ะบัด
นาคมานใจ
ประธานใหญ่ค่ะ
ประธานใหญ่ลูกไผ่ใหญ่
นามวงศา
เออลูกไผ่ใหญ่
แล้วก็นาคอาคมนามวงศานาคอภินันนามวงศา
โอ้ ไปเข้าไปถ่ายรูป โอ้นี่ดิ
นาคชัยโยอุดมดีนาคอัครเดชศรีแห่งโคตรในการวันนี้บรรดาท่านเจ้าภาพต่างก็มีความประสาทะเลื่อมใสศรัทธาเป็นประการที่หนึ่ง
เอาพ่อ เอาพ่อสวัสดีครับพ่อพี่ เอาผู้เห็ดตัวมอบไหม
แล้วก็ได้ราธนานิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามารับทักษิณานุปาทานคือทานเฉพาะเจาะจง
เออ
ในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ไปถึงดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา
เอาพ่อวีระพงษ์ของกามา
และก็ผู้ที่สิ้นชีพวายชนที่ได้กล่าวนามไปแล้วนั้น ให้ได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลตามตันติประเพณีวิสัยโดยวันนี้ทางบรรดาศรัทธาท่านเจ้าภาพ ได้ปรารภในความ ให้ทานเป็นประการที่หนึ่งมีรักการรักษาศีลและก็การภาวนาเป็นบุญกิริยาวัตถุสามประการ
ว่าให้แม่พ่อนไหม
ที่ทางพระพุทธศาสนาของเราได้กระทำบำเพ็ญมาในวันนี้ครบกำหนดทุกประการ
แม่พ่อนมันมามอบให้ บ่รู้แล้ว ให้แม่ภาพมอบรถ
บรรดาศรัทธาท่านเจ้าภาพโดยมีคุณแม่สุภาพนามวงศาเป็นต้น พร้อมด้วยบุตรหลานคณะญาติพี่น้องทุกคน ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์ทุกประการดังนั้นอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุ
อันนี้พ่อยุทธนะครับ
กับบรรดาศรัทธาท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคนให้ส่วนบุญส่วนกุศลเจตนาที่ดีงามนี้ไปถึงดวงจิตวิญญาณถ้าวิญญาณตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสมเจตนาใหม่บรรดาเจ้าภาพทุกประการด้วยเถิด
สาวหน่อย นะครับนี่ อันอุปสมบท
มาเร็วๆมาเร็ว
มันนี่ก็สิมี พ่อพยาบาลสายจวดนะครับแล้วก็ แขกหลอดแล้วก็
ทุติยังธรรมเทศนังในวาระที่สองในการแสดงพระธรรมเทศนาในวาระโอกาสบัดนี้
นาค มื่อนี้มีนาคมานพแล้วก็นาค นาคอาคมนาคอภินันท์ นาคไซโยลุงตู้เฮานี่ล่ะนะครับกับลูกหลานวงสั้นคารวะญาติเพิ่นนั่นล่ะนะครับ
อาตมาภาพจะได้นำอตีตนิทานซึ่งเป็นนิทานธรรมะ
โอ้
มาฝากบรรดาศรัทธาญาติโยมตามจารีตประเพณี
นาค หลอด <laughs>
เมื่อนี้มีอยู่สองเรื่อง สิฟังเรื่องใดเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องบุพกรรมของพระโมคคัลลานะ
โอ้ยเนาะ เจียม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 
เรื่องที่สองคือเรื่องมือถือสากปากถือศีล
อย่าพาหลานกินข้าวแลงเด้อ
เอาเมื่อถือสาปากถือศีลเนา
เอาปอน
เอาเรื่องนี้กับมีอยู่สามหน้าที่สามตำแหน่งนำกันโดยพระพุทธเจ้าผู้ที่มา
พอคู่น้อยนะครับพอคู่น้อย มาแต่โดนติพ่อ
มาวางเพิ่นหยาดน้ำพอดี
เมื่อนี้ สิได้สมมติสมัญญาฉันทา
ผมก็หัวมาฮอด
ช่วงเขาสิ
นุมัติ
ว่าฮอดนี่ละ
ให้เพิ่นรับตำแหน่งแสดงหน้าที่เพื่อจะเป็นการสะดวกในการเทศ
แล้วเทศแล้วแล้ว
และเป็นการเข้าจิตเข้าใจแก่บรรดาศรัทธาญาติโยมผู้รับฟัง วามโตธรรมสาเสเนนิสินังสมนามิเบื้องซ้ายของอาตมาธรรมาสกลางก็คือท่านพระ
เทศแล้วจังค่อยสิได้แห่เด้เนาะ ฮะ
ผ่านสีขาวบ่คือ
อาจารย์พระมหาพนมรัตปิยสีโล เพิ่นอยู่วัด ตาปะขาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเมื่อนี้สิถวายตำแหน่งหน้าที่ให้เพิ่นนั่นรับตำแหน่งแสดงหน้าที่
พาไปกินข้าวนี่หิวข้าว
เป็นสีกาผู้หนึ่งชื่อว่าแม่ยายตุล
ลุงโจ ลุงโจอยู่ทางพุ่น
บัดเดกธรรมาสปริวัติถัดไปทั้งพูนทั้งทิศใต้ก็คือท่านพระอาจารย์ต้นน้ำ
พาไปหากินข้าวนะอยากกินข้าว
อยู่วัดป่าศรีอุบลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ก็อยู่ทางไหน พาไปเอาสินแม่เหาะ
สิถวายตำแหน่งหน้าที่
ขั้นสมนะ
บ่มีซีนซีนหมดแล้ว
ให้เพิ่นเป็นลูกสาวของแม่ยายตุลมีชื่อว่าสาวหวานใจเด้อสาวสาบ้านแพงนี่แหละ
เด้ เอา นางเอกใส่ก็มา กัน
อัน
สยเมวาหังอัตนังสมรามิตัว
ซีนจังใดเขาเจ้ากำลังสิเอามาใหม่อยู่
เด้
ของอาตมาภาพพระครูวินัยธรอภิชาติอัฏฐกามโมวัดพุทธมงคลอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี
ครับ
เมื่อนี้เสียรับตำแหน่งแสดงหน้าที่สมภารเจ้าอาวาส
นี่พ่อโจครับสวัสดีครับ
ผู้ที่เป็นสมภารเจ้าวัด เสียได้รับตำแหน่งหน้าที่ของตนสืบต่อไปดังนั้นขอเรียนเชิญบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้ง
ครับแม่เดี๋ยวปูลูกสิพาไปอยู่แม่ ปูลูกสิพาไปกินข้าวอยู่แม่
อันของซ้ำรวยเด้อของซ้ำรวย
หลาย จงตั้งจิตตั้งใจเคารพ
<laughs> สำเร็จอย่าง
ของซ้ำรวยเด้อ
คารวะ ในธรรมะเป็นดังนี้
เอาคือว่าสิพาไปกินอยู่คือเอานี่มาให้
เอาห่อสะก่อนจังกิน
เถิ
โอ้ยบ่แต่อยากอายบ้านเมียงเพิ่นแท้ห่อจังก่อนได้กินพะนะ
ด
ห่อสะก่อนจังกินมันบ่อึดบ่อยาก
ก็ให้กินก่อนยังห่อนะ
เดี๋ยวนี้หมูก็แล้วมาอีก 6 ตัว
ใส่ ซีนหัวเพิ่นอยู่ตังใด
คุณเจงว่าก็อยู่นี่
หน้าที่แรกเริ่มต้นอาตมาภาพ ชื่อว่าย่างผู้จ้อยเป็นสมภารเจ้าอาวาส
เอานะครับพี่น้องเอาเว้าเล่นเว้าหัวกันไปน้ำแจมกันไปพร้อม
สิได้สืบสำเนาเท่าทุนม่วนทวนบุพประโยชน์ของตนสืบต่อไปนะกา
มื้อนี้เทศสามธรรมาสนะครับ โอ้ทางพี่ก็สิเป็นกับข้าวปลาอาหาร้
ณบัดนี
นะครับอยู่บ้านแม่สุภาพ
อตีเตกาเลในอดีตการช้านานพันได้ย้อนกล่าวถึงณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีสมภารเจ้าอาวาสชื่อวายาภูจ้อย
ครับ
สิเป็นไปจังใดนั้นขอเชิญบรรดาศรัทธาญาติโยม
วันนี้
ไม่หยัง
ฉลองศรัทธาในความบุญความกุศลสืบต่อไปเด้
เกือบเสียสละแล้วกูบันเนี่ย
ผู้ใดล่ะ
อ
เกือบติ
เออ
มันเป็นเจ้าของไม่เห็นจี้
สีดำ
นะโม
อ๋อ
ตั
เทศแหล่เทศเสียงสามธรรมาส
สสะ
เกือบชุบ
ตอนนี้
ภะคะวะ โต อะระหะโต
เอ็ดดี
เอาเจ้าถอดไปทางพุ่นบ่
สั มมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะโต
นะครับพี่น้อง
สัม
บรรยากาศ
มา
นะครับ
สั
มาหอมบุญหอมท่านนะเพิ่น
มพุทธัสสะ
เอาอัน ตัวไปเอาหมอนเฮามาอันไปกองกวดน้ำเพิ่นนะ
นะ
หมอนอยู่หั่นไปเอามาไป
โม ตั
เอามาไปกองกวดนี่
สสะ
กูว่าแล้วกูสิได้
แม่น
ภะ
เสียสละสิทธิ์
คะวะ โต
ผู้ใดล่ะ เอาคือย่างดูแต่คือบ่นั่ง คือบ่นั่งฟังเทศน์
มึงอย่ายางมาดไร
ไป
ตายตายตู้กูตาย
ไปกินข้าว ผมไม่เคยย่างมาเอาคนละกิ่งมา
สัม พุทธัส
เอามาใส่
สะ
เอาไปใส่หัน ข้างใส่หันละ
เมื่อนะโม จบสามนี้แล้ว พันลนา
เวียนเนี่ยมันถึกทางนะฮะ
ธรรมาที่เป็นต่อประกาศแจ้งแสดงความ
วันนี้ก็จะเป็นเทศสามธรรมาสนะครับพี่น้อง
ตอนผมฟัง ตัวนั้นตัวโยมจงตั้งคอยเงียงสนามเสียง โยนิโสติตองเหตุผลได้หาคนมาต่อตายแล้ววังพร
นั่นแค่ไหนเขาคือบ่มาหาเฮา ปุกลุกแม่
มาโหภูมิเป็นน้ำใหญ่ เปิ่นโสธาสังหา โสสวรรค์ตั้งเก้าให้ใจตั้งแม่นต่อฟัง ว่าโลกาบัดดีนำหันไม่คนปั่นซอยสา
เห็นแล้วบ่เกิบ
เติมสุราสีขาวเอกเงสาวสามสอง
ไปไส
ฟังคนสอนขยายเรื่อง
ว่าไปตัวเนาะ ถังที่หัวเพิ่นอยู่ถังใด
กูแกถังซีนอยู่แล้วกูเนี่ย
เต้ ไปว่าข่อยไปห่อเมียไปขั้นสมเนี่ย
อันสมมาได้เดี๋ยวนี้มันสมแล้ว
เต้ เอานี่ดิเมีย สวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
กินแล้วเลี้ยงแต่สีห่อค่ะหนูไปห่อเอาสม มันสิ
ส้มดิ
บ่มีเวลาห่อสม
แม่มีเสือแม่เฮ็ดเสือมาเด้
เสียนาคบ่แม่
เสือนาค
อยู่ไสล่ะ
ไอ้นั่นไปเอามาไปไอ้แม่ใส่แม่ไปเอาอยู่ประตูน้ำ มาเรียง
อุ้ย
เอาคือเห็นรถตู้จอดอยู่หันอยู่
นี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่ไง
เตี้ยเอามาแม่ละ
ก็สวยแต่เบิ้ง
เอามาอีกทำไม
ได้ล่ะ
เอาเจ้าหกตัวกันเลยตัวเสียมันเนี่ย
นาคเอาเจ้าคือได้อะไรอีกแล้ว
เอาอันนี้เสียเพิ่นแจกให้อีกนี่เพิ่นเฮ็ดมาโดยเฉพาะนี่ CXL
เตี้ย เอามา
บ้านเนี่ยนาคโง่เนี่ย
เฮ้ยบางจันตัวใหญ่กับงามคือกันนั่นล่ะ
นึกว่าไทยตายตายแล้ว
ฮะ ครับผมสวัสดีครับ
น้องบ่ต้องรู้จัก
ปุกลุก
ว่าแต่เห็น
<laughs>
FC เจ้าเด้ออย่ามาเว้าเด้ข่อยติดตามเจ้าตลอด
ว่าแต่เห็นกัน
เออครับผมคุณแม่ขอบคุณครับ
นี่
เสือเนาะมาแจกพี่น้อง
โอ้ยก่อน
ไปเอาเสียมา
ได้ที่ล่ะ
ก็ลืมแนม
เถอะ
แม่เฮ็ดหาสิบตัว
โอ้เดี๋ยวอันเพิ่น
แอดดี้ครับเอาปลูกลูก
ครับ
เอาคือได้ของซ้ำด้วย
อันเอาอัน
มีไซส์ไหมล่ะมีไซส์ไหมล่ะ
XL เด้อล่ะ
เอา L มันบ่มี
XX ฮะ
เร็วค่ะ
จริงเจ้า
แม่เฮ็ดฮอด L
สิกินหยังค่ะเดี๋ยวนึงสิสั่งมาให้
L แสดงว่าใส่ฟรีไซส์เห็นบ่
แมน
เออเอา L ล่ะ free size ครับ
ตัวใหญ่ L ตัวใหญ่
ว่าหันบ่ได้ตั้งบ่ได้เบิ่ง
เอา L free size
นะบ่ได้ตั้งใจเบิ่งคักบัดเบิ่งแล้วห่วย
L
อันนี้เนาะอัน
ของ เย่เอาหลัง
พี่ซอย M
เอ็มก็จำบ่ได้ไม่ใส่
เอาหนูกะเอล
L สั้น L เออ M ตรงนี้จ้ะ
เอาไอ้ต้าไปใส่เข้าไปเห็น
อันของกะเอลคือกันเด้อ
มันหยังนี่สิเมื่อบ้าน
ตัวหนึ่ง
อันบ่ท่านในเมียครับแต่ว่าเพิ่นนี่เพิ่นนั่นแต่งไม่ผมห่อซะก่อนพะนะ
โอ้หอซะก่อน
ห่อซะก่อนไม่เฮ็ด
มันบ่ได้ห่ออันนี้เขาบ่ได้เอิ้นแนวห่อ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเขาสิว่าตลกเพิ่นลำเพิ่นอยากได้อยากนั่นได้ถั่ว
มันบ่แม่นแนวห่ออันนี้เขาเอิ้นว่าของซ้ำรวยมึงถูกจัก
สูนี่
เอาจังซี่ลูกเอาจังซี่
บ่
เอาสิ
ไปหาแล้วมากินถั่วประวานกูดิขึ้นได้เย้ย
นั่งนี่นี่นั่งนี่
เออ
เบิ่งจังกันตดให้
เอาบอกออกไปใส่นอนนี่นอน
ครับผม
เบิ่งเพิ่นไล่
ออกแล้วบ่ออกไปแล้วบ่
ไปเบิ่งเขาคู่กันละบัด
ครับผม
มันตัวจริงกับอันอยู่ในอันบ่คือกันเนาะ
อันแม่มาแต่บ้านไหนนี่
มาแต่บันดาลนี่อันนี่ล่ะ
โอ้อยู่บ้านด้านอยู่อัน
บรรดาล่า
เข้าไปล่ำนั่นติ
แม่นจ้ะ
โอ้
นี่ล่ะกะจักเพิ่นนี่ล่ะ
เอาไหมเนี่ยอันนี้มีห้าตัว
เอาให้
จักกับแม่พ่อนี่ล่ะ
เอาอยู่แม่ อันนี้เบอร์ L บ่
XL
ของเจ้า
นี่ L นี่ L ตัวนี้ L อ่ะ
ของผมนี่
แต่ว่า L ก็โอเคเด้เนี่ย
เออเอา L มาสักก่อนก็ได้
ได้จ้ะ อยากใส่
ครับครับเอามาดอกขันห้าตัวหนึ่งเสียไปก็ยังใช้เอาตัวหนึ่งยังเอาขึ้นไปเอา XL ครับ L มา
ให้น้องเปลี่ยนที่ละลูก
โอ้ งาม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  นะครับ ใช้เป็นแนวกิน
จะพากันไปใส่เด้อให้อยู่น้ำแม่
นั่นเม
ครับ
พ่อนเด้อ
ครับ
โอ้
สนับสนุนอยู่
คุณแม่
ค่ะค่ะ
ว่าไปใช้ดอกแม่
ให้อยู่อันนี้แน่ชิตนละ
ครับ
อยู่อันซอยกัน สนับสนุนอยู่ ติดตามเพิ่นตั้งแต่อยู่สาวหน่อย แต่เพิ่นอยู่สาวหน่อยก็เบิ่งแต่เพิ่น
ครับ
วัดไปอยู่บ้านอิหยังเจ้าเมื่อบ้านอิหยังข่อยไปเจ้าทายเบิ่งอยู่บ้านอยู่หยังข่อยยังไปเขาไปเบิ่งหมดตัว
อืมครับ
เพิ่นเมื่อบ้านเพิ่น
เอานั่ง
เอา
กินข้าวกันแม่กินข้าวยัง
คลิปนี้เอาไปซ้ำนี่สักวันพี่น้องกินข้าวสักวันไม่พอกันคลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กินแล้ว กลับ
นะครับทางสวัสดีพี่เจ้าปากอนุโมทนาสาธุบุญน้ำพอผู้ใหญ่บ้านน้ำแม่สุภาพน้ำน้องนี่นิโนนะครับบุญกุศลส่วนนี้ก็ให้ส่งถึงฮอดตลอดพอสงกรานต์ได้ เป็นสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ผลเด้อพ่อเอ้ยมาอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลน้ำลูกน้ำเต้าน้ำลูกน้ำหลานที่เฮ็ดหาเจ้าได้มื้อนี้วันนี้เด้อพ่อเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พี่น้องสวัสดีครับขอบคุณครับ